เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะขอเสนอ ตามความเห็นที่สงวนไว้นะคะมาตราเก้านะคะโดยขอปรับลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทเศษค่ะท่านประธานแต่ว่าด้วยข้อจำกัดด้านเวลานะคะดิฉันจะขอยกตัวอย่างโครงการที่เป็นโครงการก่อหนี้ผูกพันสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของ งบประมาณปีนี้ค่ะนั่นก็คือโครงการการเช่าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติโซน ซี นะคะที่เราเรียกกันเป็นชื่อเล่นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โครงการนี้ก็คงจะมีการทำสัญญาล่วงหน้าอะไรกันไว้เรียบร้อยไปแล้วนะคะการที่จะปรับลดดิฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องค่อนข้างยากแต่ว่าดิฉันมีข้อสังเกตและคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเช่าศูนย์ราชการโซน ซี แห่งนี้ค่ะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าเป็นโครงการผูกพันขนาดใหญ่ที่สุดของปีนี้ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทถ้วนนะคะโดยที่จะต้องจ่ายค่าเช่าก็คือผูกพันเป็นระยะเวลา สามสิบ ปีนะคะจ่ายค่าเช่าปีละ สองพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทเศษค่ะท่านประธานถ้าไปดูในส่วนของอัตราค่าเช่าเนี่ยก็คิดว่าไม่ได้เป็นค่าเช่าที่ราคาแพงเลยนะคะประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนค่ะแต่ด้วยวิธีการนะคะที่ให้กรมธนารักษ์เป็นผู้ชำระค่าเช่าแต่เพียงผู้เดียวแทนหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาเช่าค่ะจึงเกิดคำถามค่ะซึ่งดิฉันไม่ได้มีเวลาซักถามในห้องกรรมาธิการจนสิ้นสงสัยนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาตั้งคำถามต่อในสภาแห่งนี้ค่ะว่าด้วยวิธีการนี้ทางกรมธนารักษ์จ่ายค่าเช่าให้กับบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจในกำกับของกรมธนารักษ์เองนะคะทุกๆปีใน ในแผนของการก่อหนี้เนี่ยชำระทุกปีเท่าๆกันนั่นหมายความว่า ไม่ว่าศูนย์ราชการโซน ซี จะมีผู้เช่ากี่รายก็ตามก็จะต้องจ่ายค่าเช่าเท่าเดิมเท่ากันเสมือนหนึ่งว่ามีการเช่าใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ค่ะที่ต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเท่ากับว่าบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์นั้นแทบจะไม่ต้องแบกความเสี่ยงอะไรเลยถ้าข้อสันนิษฐานของดิฉันเป็นเรื่องจริงค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีการเช่าศูนย์ราชการในลักษณะแบบนี้แล้วสำหรับโซน A และโซน B ค่ะดิฉันขอตั้ง สมมุติฐานเหตุการณ์นะคะสมมุติว่าในอนาคตนะคะถ้าบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์ผู้เป็น ผู้ลงทุนในศูนย์ราชการโซน ซี มีการบริหารพื้นที่ได้ไม่ดีมากเพียงพอแล้วมีส่วนราชการเนี่ยต้องการที่จะย้ายออกเรื่อยๆปัญหาที่ว่าก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องรถติดนะคะอย่างที่ยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้สำหรับศูนย์ราชการ ศูนย์โซน A แล้วก็โซน B ที่จอดรถไม่เพียงพอหรือว่า มีการบริหารพื้นที่ในเรื่องของการรักษาความสะอาดหรือว่าให้บริการพื้นที่ส่วนกลางได้ไม่ดีมากพอแล้วมีส่วนราชการส่วนหนึ่งที่ต้องย้ายออกไปเนี่ยเท่ากับว่ากรมธนารักษ์ยังจะต้องจ่ายค่าเช่าในอัตราเดิมหรือไม่ค่ะที่ต้องมาถามเพราะว่าในถ้าดูในในเอกสารงบประมาณณวันนี้มันจะเป็นเรทเดียวกันเท่ากันหมดไปตลอดสามสิบปีนะคะ แล้วก็ที่ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์เองเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องนะคะเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในสี่รัฐวิสาหกิจที่มีอัตราของความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยต่ำกว่าหนึ่งนะคะตามเกณฑ์ของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะคะทั้งๆที่ แทบจะไม่มีความเสี่ยงอะไรที่จะต้องรับนะคะแน่นอนว่ามี รายได้ประจำจากศูนย์ราชการโซน A โซน B ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อาจจะมีการลงทุนในเรื่องอื่นๆบ้างแถมยังมีการรับ รับบริหารศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรตินะคะจังหวัดเชียงใหม่ให้กับกรมธนารักษ์อีกด้วยโดยกรมธนารักษ์เนี่ยจะต้องชำระค่าบริหารจัดการศูนย์ประชุมแห่งนี้นะคะที่เชียงใหม่เป็นมูลค่าสิบห้าล้านบาทเศษนะคะในขณะที่บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์ที่ดิฉันไปสืบค้นมาสำหรับงบการเงินของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยได้รับรายได้อยู่ปีละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทนะคะแต่ว่าธนารักษ์เนี่ยต้องจ่ายค่าบริหารให้ทั้งที่มันควรจะต้องเป็นการเช่าใช้ หรือว่าจ่ายค่า จ่ายค่าเช่าให้จ่ายค่าค่าค่าทำประโยชน์นะคะกลับคืนมาให้กับกรมธนารักษ์ด้วยซ้ำซึ่งในกรณีนี้บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์เนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับศูนย์ราชการที่ที่เชียงใหม่นะคะซึ่งเรื่องราวของศูนย์ ประชุมที่เชียงใหม่นี่ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะว่าแต่เดิมนั้นอยู่ในสังกัดของ สถาบัน สำนักงานพิงคนครนะคะพอต่อมาเนี่ยได้มีออกพระราชกฤษฎีกายุบเลิกนะคะสำนักงานพิงคนครแล้วก็โอนตัวเฉพาะตัวศูนย์ประชุมเนี่ยมาให้กับทางกรมธนารักษ์เป็นผู้ดูแลกรมธนารักษ์ก็ได้ส่งต่อไปให้บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจลูกของตัวเองเป็นผู้ดูแลต่อโดยให้ค่าบริหารจัดการโดยที่ บริษัทรัฐวิสาหกิจของตัวเองก็สามารถที่จะนำไปหารายได้ได้ต่ออีกต่อหนึ่งนะคะ แต่ในท้ายที่สุดนะอย่างที่เราทราบกันทุกวันนี้สำนักงานพิงคนครก็ยังไม่ได้ถูกยุบเลิกนะคะ ก็ยังงงๆอยู่ว่าสถานะของทั้งทั้งสองหน่วยงานหรือว่าตัวศูนย์ประชุมนี้จะเป็นยังไงต่อถ้าสุดท้ายแล้วมีการยกเลิกตัวพระราชกฤษฎีกายุบเลิกสถานสำนักงานพิงคนครค่ะก็ก็เป็นคำถามนะคะที่อยากที่จะซักถามท่านกรรมาธิการในกรณีที่อาจจะมีกรรมาธิการท่านใดได้ซักถามจนสิ้นสงสัยหรือมีการพูดคุยกันในเรื่องของ ค่าเช่าของศูนย์ราชการโซนซีนี้ในชั้นอนุกรรมาธิการค่ะเพื่อให้ได้รับความกระจ่างและ จะได้ไม่ติดใจในการที่จะตัดงบประมาณในมาตราที่เก้าแต่ถ้าหากยังไม่สามารถที่จะอธิบายได้จนสิ้นสงสัยดิฉันขอยืนยันที่จะปรับลดงบประมาณตามที่ได้ขอสงวนความเห็นไว้ค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านประธานสภาที่เคารพผมปีติเจริญศิลป์ครับวันนี้ผมมาขอ แปรยติครับงบประมาณของกรมสรรพสามิตครับในส่วนของการบริหารจัดการสแตมป์ครับที่ใช้งบประมาณประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านบาทครับขอสไลด์ด้วยครับ มีสไลด์ครับ ฝ่ายโสตขอสไลด์ด้วยครับ ครับผมจะอธิบายให้ท่านฟังครับทำไมต้องตัดงบประมาณในส่วนนี้ สไลด์หน้าแรกครับผม ติดขัด ครับ สิ่งที่ต้องตัดครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านนี้มีความจำเป็นอีกหรือไม่ครับปัจจุบันครับผมเล่าให้ฟังครับสแตมป์สรรพสามิตที่ใช้กับสินค้าที่ต้องถูกเก็บภาษีสรรพสามิตครับมีสามประเภทหลักๆครับมีเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์มีสแตมป์สุราแล้วก็มียาสูบสามประเภทนี้เป็นสินค้าที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตเป็นประจำและต้องแปะสแตมป์ครับ ถัดไปครับสแตมป์หน้าถัดไปครับผม ครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูครับของสแตมป์เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็จะแบ่งเป็นสินค้าที่นำเข้าแล้วก็สินค้าที่ผลิตในประเทศจะใช้คนละสีกันแต่ปัจจุบันหลายท่านอาจจะเห็นว่าเครื่องดื่มไม่ได้มีการปิดสแตมป์แล้วเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ปัจจุบันสแตมป์ที่คุณจะต้องเบิกจากสรรพสามิตไปมีภาระที่คุณจะต้องวางแบงก์การันตีเท่ากับจำนวนเงินภาษีเหล่านี้ครับ ที่สำคัญถ้ามีการนำไปปิดสแตมป์ที่ต่างประเทศในบางสินค้าท่านจะต้องชำระภาษีก่อน ถึงรับสแตมป์เข้าไปปิดได้ครับ หน้าถัดไปครับ อันนี้เป็นสแตมป์สุราครับซึ่งท่านน่าจะเห็นทั่วไปที่ปิดตามฝาครับผม ถัดไปครับ อันนี้เป็นสแตมป์ยาสูบครับซึ่งส่วนใหญ่ยาสูบตอนนี้มีแค่โรงงานยาสูบที่ผลิตได้ในประเทศไทยแต่ส่วนที่นำเข้าก็จะต้องนำสแตมป์โดยการซื้อสแตมป์ในมูลค่าที่เป็นภาษีไปก่อน ไปปิดที่สายการผลิตที่โรงงานที่ต่างประเทศแล้วก็นำเข้ามาครับซึ่งส่วนนี้ก็เป็นภาระกับผู้ประกอบการมากครับรวมถึงรัฐที่ต้องจ่ายค่าการผลิตสแตมป์ครับ หน้าถัดไปครับ นี่ครับอันนี้เป็นการพัฒนาสแตมป์ของสรรพสามิตที่พยายามจะเอา คิว อาร์ Code เข้ามาจับครับแต่หารู้ไหมว่าจริงๆ คิว อาร์ Code ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาสามารถลอกเลียนแบบได้แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ออกมาได้เหมือนกันว่าสินค้าตัวนี้เสียภาษีแล้วหรือยังครับ หรือสรุปง่ายๆว่ามันก็ยังปลอมได้เหมือนเดิมครับ ถัดไปครับสไลด์ครับ ครับปัจจุบันครับผมจะบอกว่ากฎหมายสรรพสามิตเมื่อปี หกสิบ มีการแก้ไขปรับปรุงจากฉบับปี สองสิบเจ็ด จำนวนมากเพื่อให้มีความทันสมัยขึ้นครับปัจจุบันกฎหมายกำหนดให้ รัฐมนตรีมีอำนาจประกาศกำหนดให้สินค้าใดก็ได้ที่จะใช้สแตมป์สรรพสามิตหรือใช้เครื่องหมายแสดงการเสียภาษีแทนได้ นั่นหมายความว่าเรามีทางเลือกสองทางครับว่าเราจะให้สินค้าใดใช้สแตมป์อยู่หรืออนุญาตให้เขาใช้เครื่องหมายแสดงการเสียภาษีสรรพสามิตได้แล้ว แต่ทำไมรัฐถึงไม่ประกาศให้มีการใช้เครื่องหมายแสดงการเสียภาษีสรรพสามิตแทนทุกสินค้าครับปัจจุบันกำหนดให้แค่เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์สามารถใช้เครื่องหมายแสดงการเสียภาษีได้ครับ แต่สินค้าอื่นๆทำไมยังไม่ประกาศครับ เพื่อลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นครับหน้าถัดไปครับ หลายคนอาจจะสงสัยเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีคืออะไร มันคือ ข้อความบนฝา บนฉลากนั่นเองที่สรรพสามิตกำหนดไว้ว่าถ้าคุณมีข้อความลักษณะนี้สี่แบบถือว่าเป็นเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีครับ ในประกาศกรมสรรพสามิตกำหนดไว้ว่าให้มีลักษณะสี่ข้อครับ หนึ่ง ประเภทของสินค้าครับสอง ตัวเลขแสดงปริมาณหรือปริมาตรของสินค้าสาม ลวดลายหรือเครื่องหมายครับสี่ ชื่อของผู้ประกอบการครับนี่คือเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีสรรพสามิตครับที่เขาใช้แทนสแตมป์ปัจจุบันท่านอาจจะเห็นว่าเครื่องดื่มไม่เห็นมีสินค้าไหนที่ปิดสแตมป์ครับ อันนี้หมายถึงเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็คำถามอีกอันนึงครับสแตมป์สรรพสามิตป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีได้จริงหรือไม่ที่ผ่านมาไม่นานนี้เองครับ เมื่อประมาณสามสิงหาคมสองห้าหกหกครับก็มีทัพเรือภาคที่สองโดยศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลมีการจับบุหรี่เถื่อนจำนวนมากครับกว่าพันลังครับมีค่าปรับกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท และที่ผ่านมาครับสามปีล่าสุดภาษีสุราและยาสูบที่ท่านใช้สแตมป์เนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ภาษีสุราปีหกสี่ครับเก็บได้ ห้าหมื่น เก้าพันหกร้อยสอง ล้านครับแต่ปีหกหกเก็บได้น้อยลง ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านหายไปสามร้อยสี่สิบสองล้านครับ แต่ปีหกหกครับเก็บลงได้น้อยกว่าเดิมอีก ห้าพันเก้าสิบสอง ล้านครับ แปลกไหมครับว่าทำไม สแตมป์สรรพสามิตไม่สามารถที่จะป้องกันสินค้าลักลอบกันเสียภาษีได้เลย โดยเฉพาะยาสูบครับ ปีสองห้าหกสี่ครับ ภาษีสรรพสามิตเก็บได้ หกหมื่นสี่พันหนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน แต่ปี หกห้า เก็บได้เพียง ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้าน หายไป สี่พันสี่ร้อยสิบห้า ล้านครับ ปี หกหก ครับ หายไปอีก สองพันหนึ่งร้อยสอง ล้านครับ สำหรับภาษียาสูบ สิ่งพวกนี้ครับจะแสดงให้เห็นนะครับว่าสแตมป์สรรพสามิตอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการลักลอบ นำเข้าสินค้าหนีภาษีครับ และกฎหมายปัจจุบันได้เอื้ออำนวยให้สินค้ารัฐมนตรีมีสิทธิ์ที่จะประกาศกำหนด ไม่ต้องใช้สแตมป์ได้แล้ว แต่ยังแต่ยังคงมีการใช้อยู่ครับ เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณครับ ผมจึงอยากให้มีการตัดงบประมาณการผลิตสแตมป์ของสรรพสามิตออกครับ ตัดออกเมื่อไหร่ครับ ผมเชื่อว่าข้าราชการก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีคิดครับ มาใช้เครื่องหมายแสดงการเสียภาษีแทนสแตมป์อยู่ในปัจจุบันครับผม ขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนพดลทิพยชน ผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรี เขตสี่อำเภอปากเกร็ดพรรคก้าวไกล วันนี้ผมไม่ได้มา แปรยติครับท่านประธานผมขอมีส่วนร่วมอภิปรายครับเพื่อตั้งข้อสังเกต แล้วก็ฝากคำถามผ่านท่านประธานนะครับ ไปยังทางท่านกรรมาธิการวิสามัญนะครับ ที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขอร่วมอภิปรายในมาตราเก้านะครับ งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงการคลัง โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายในการป้องกันและปราบปราม การกระทำผิดเกี่ยวกับปิโตรเลียม หรือว่าน้ำมันเถื่อนนั่นเองครับท่านประธาน ผมขอตั้งข้อสังเกตดังนี้ครับ ด้วยมติครม.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ โดยได้มอบให้กระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลกำหนดนโยบายป้องกันและปราบปราม น้ำมันเถื่อนครับ และกระทรวงการคลังก็ได้มอบหมายให้กรมสรรพสามิตเป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงการคลังในการดำเนินงานดำเนินการในเรื่องนี้ แต่ข้อสังเกตคืองบประมาณทั้งหมดนะครับ ทั้งหกหน่วยงานเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับ แต่ได้มีการมอบหมายตอบให้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงหนึ่งร้อยห้าล้านบาทแล้วครับ คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณหกหน่วยงานทั้งหมดแล้วครับท่านประธาน แปลกประหลาดมากครับท่านประธาน ทำไมถึงไม่ให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับงบประมาณดำเนินการส่วนนี้ไป ทำดำเนินการแก้ไขปัญหาเองครับ ทำไมถึงฝากทางกรมสรรพสามิตมีนัยยะอะไรหรือไม่นะครับ ขอให้ท่านกรรมาธิการวิสามัญทุกท่านช่วยชี้แจงด้วยครับ และก็อีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับ คือ งบประมาณเนี่ยมีการขอเพิ่มทุกปี แต่กลับพบว่าการกระทำผิด ก็ยังเพิ่มขึ้นทุกปีเช่นกันนะครับ และทั้งๆที่การกระทำผิดมีการมีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปี เช่นนี้นะครับ แต่คณะกรรมาธิการกลับมีการตัดงบประมาณในการซื้อโดรน ซึ่งเป็นโดรนระบบที่ใช้น้ำมันนะครับ ที่สำหรับภารกิจ ตัดออกไปอีกหนึ่งลำนะครับ มูลค่า สี่สิบหก ล้านบาทนะครับ ดังนั้นผมจึงมีคำถามนะครับฝากท่านประธานไปถึงคณะกรรมาธิการนะครับสี่ประเด็นดังนี้ครับท่านประธานเรื่องแรกครับ ทางกรมสรรพสามิตได้เคยมีการกำหนด เค พี ไอ ของหน่วยงานและได้มีการประเมินประสิทธิภาพในการทำงานมาบ้างหรือไม่ครับ ทำไมงบประมาณเพิ่มขึ้นทุกปีแต่กลับพบการกระทำผิดที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีตามไปด้วยเช่นกันครับ คำถามที่สองครับจากที่กรรมาธิการได้มีการตัดงบประมาณในการจัดซื้อโดรนน้ำมันนะครับมูลค่าสี่สิบหกล้านบาทนี้ออกไป ตัดออกไปหนึ่งลำจากทั้งหมดสามลำนะครับที่ทางหน่วยงานขอมาคำถามคือ เมื่อไม่มีโดรน ลำนี้นะครับ จะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างกับทางหน่วยงาน จะมีผลกระทบอะไรบ้างกับภารกิจในการปราบปรามน้ำมันเถื่อน และภารกิจในการปราบปรามน้ำมันน้ำมันเถื่อนเมื่อไม่มีโดรนจะดำเนินต่อไปได้หรือไม่ครับ หรือว่าถ้าหากไม่มีโดรนแล้ว ไม่ส่งไม่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติภารกิจและหน้าที่ของหน่วยงานเลยงั้นผมขอเสนอว่าเราตัดออกให้หมดทั้งสามลำไปเลยดีไหมครับท่านกรรมาธิการ จะได้ช่วยประหยัดภาษีให้กับพี่น้องประชาชนไปหลายสิบล้านบาทเลยครับท่านประธานครับ ประเด็นที่สามครับ มีการตั้งงบประมาณนะครับในการซ่อมแซมเรือ ตรวจการศุลกากรเดี๋ยวขอสไลด์หน้าถัดไปด้วยครับ มีการตั้งงบประมาณนะครับในการซ่อมแซมเรือตรวจการของ ศุลกากรไว้ทั้งหมดถึงยี่สิบเอ็ดลำครับเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท คำถามก็คือว่าทำไมปีนี้มีปริมาณการซ่อมแซมเรือมากขึ้นเป็นสองเท่าจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วมีการซ่อมแซมเรือทั้งหมดสิบเอ็ดลำ แต่ในปีนี้เพิ่มมาเป็นยี่สิบเอ็ดลำ ซ่อมอะไรกันนะครับท่านประธานครับขอให้คณะกรรมาธิการช่วยชี้แจงด้วยครับ เรื่องที่สี่ครับ มีการตั้งงบ ประมาณในการเช่ารถยนต์เพื่อใช้ในการปราบปรามน้ำมันเถื่อนทั้งหมดเก้าสิบคันเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปด้วยครับ นี่ครับ มีการตั้งงบประมาณในการเช่ารถยนต์ แล้วก็เหตุผลคือเพื่อใช้ในการปราบปรามน้ำมันเถื่อนเก้าสิบคันเป็นเงินทั้งสิ้น สิบหกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ก็มีคำถามนะครับรถยนต์ที่ใช้ในการปราบปรามน้ำมันเถื่อนนี้มันเป็นรถแบบไหนครับ เป็นยี่ห้ออะไรแล้วก็ช่วยในการปราบปรามน้ำมันเถื่อนได้ยังไงบ้างครับท่านประธาน อยากทราบข้อมูลตัวเลขนะครับสถิติที่รถยนต์ที่ท่านจะเช่านี้สามารถป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเถื่อนนี้ได้อย่างไรบ้างครับท่านประธานครับ ก็สุดท้ายครับท่านประธานผมอยากฝากข้อเสนอแนะผ่านท่านประธานนะครับไปยัง ประธานไปยังคณะกรรมาธิการวิสามัญทุกท่านนะครับผมเข้าใจดีครับว่าโครงการนี้นะครับเป็นมติครม.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับแต่มันชวนให้คิดได้ครับท่านประธานผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับทำไมการบริหารจัดการน้ำมันเถื่อนไม่ลดลงเลยครับท่านประธาน สวนทางกันอีกต่างหากครับกับงบประมาณที่ขอเพิ่มขึ้นทุกๆปี ในเมื่อสถิติที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ ผมเห็นว่าเราควรจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินการได้แล้วครับ ไม่มีทางที่เราจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ หากเรายังทำแต่เรื่องเดิมๆแก้ปัญหาแบบเดิมๆถึงเวลาแล้วครับเปลี่ยนมาแก้ปัญหาแบบบูรณาการร่วมกับสินค้าเถื่อนประเภทประเภทอื่น ไปด้วยเลยดีไหมครับท่านประธานสินค้าเถื่อนเรามีเยอะแยะครับไม่ใช่มีแค่น้ำมันครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่สุรารถยนต์หรือว่าแม้แต่กระทั่งเครื่องจักรเถื่อนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหากเราควบรวมปัญหาที่เกี่ยวข้องที่คล้ายคลึงกันแบบนี้นะครับและเรามาหา solution ในการแก้ไขปัญหาร่วมกันผมเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับหน่วยงานและใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนได้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับผมขอฝากข้อสังเกตคำถามและข้อเสนอแนะผ่านท่านประธานไปยังคณะกรรมาธิการเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับปิติเจริญศิลป์ครับผู้แปรยติครับก็จริงๆเรื่องของสรรพสามิตที่ผมพูดไปเนี่ยมันมีกฎหมายเปิดช่องให้ทำได้แล้ว ผมจึงอยากให้กรรมาธิการต้องศึกษาลงรายละเอียดให้ลึกครับท่านถึงรู้ว่าเขามี option ให้เลือกระหว่างสแตมป์กับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีสรรพสามิตได้แล้ว ข้าราชการเขายังไม่ปรับไม่เปลี่ยนครับรัฐมนตรีมีสิทธิประกาศครับ ให้สินค้าใช้เครื่องหมายแสดงการเสียภาษีแทนใช้สแตมป์ได้ครับผมจึงอยากให้ตัด งบส่วนนี้ที่ยังไม่ได้ใช้ครับ